บันเทิงมื้อเที่ยง
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะพิสูจน์ว่าเขานิ่งจริงๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
โทษนะพี่
ครับ
อันนี้พี่เพิ่งได้มาครับ
ครับ
เพิ่งได้มา
จริงเหรอมันเป็นไรครับ
ผมแต่งเพลงเนี่ยรายได้เดือนละประมาณ300,000กว่าวิกฤตทุกอย่างโดนยึดหมด โดนฟ้องล้มละลาย
อืม
พี่ไปไหนมาไหนพี่ก็ไปแต่กับพี่ผู้จัดการก็เป็นผู้ชายพี่เป็นเกย์ไหมคะ
จริงๆผมก็ไม่รู้ตัวก็คือผมเคยเดินแล้วจูงมือกันหน้ารามด้วยนะ
มีคนเห็นว่าพี่เวสป้านี่ควงเด็กหนุ่ม ไปไหนมาไหน2 ต่อ 2
บันเทิงมื้อเที่ยง สเปเชียล วันนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเราพูดถึงศิลปินคนหนึ่งที่อยู่ในวงการเพลงมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะเวสป้าอาร์สยามนั่นเองถามคุณผู้ชมกลับไปค่ะว่าคุณผู้ชมมีคำถามอะไรเกี่ยวกับตัวผู้ชายคนนี้สำหรับตัวกวางเองกวางมีคำถามหลายคำถามที่อยากจะถามและไม่กล้าถามแต่วันนี้จะใส่ความกล้าและจะถามแทนคุณผู้ชมเองค่ะต้องขอต้อนรับเวสป้าอาร์สยามค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
โอ้โหพี่เวสป้า
หนอให้เก็บ
วันนี้
ฮะ
ต้องขออนุญาตจริงๆคือเราสองคนต้องสวมบทความ
วันนี้ ไม่
<laughs>
เป็นความอยากรู้ในหลายๆเรื่อง
เออ
อันนี้ผมกลัวนะเนี่ย
ฮะ
ผมจะโดนยำอะไรเปล่าเพราะเห็นโดนกันไปเยอะแล้วกลัวกลัวมากกลัวมาก
พี่กลัวไหม ฮะ คือเราดูร้ายนะในช่วงคลิปในช่วงแบบช่วงนี้เราดูร้าย
ช่วง special ดูร้าย
ไม่ใช่ร้ายอะไรมาก
ฮะไม่ได้ร้ายอะไรมากแต่ไม่ค่อยน่าเข้าใกล้เท่าไหร่
ฮะ
แต่มันเป็นความอยากรู้
<laughs>
ครับ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นคำถามแทนคุณผู้ชมแล้วกัน
ครับ
ใช่ครับผมนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เวสป้าก่อนให้เกียรติบันเทิงมื้อเที่ยงของเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นหลายคนอยากรู้จักครับเวสป้าอาสยามเนี่ยเวสป้าคือใคร นอกจากเป็นศิลปินแล้วยังเป็นใครอีกบ้างสำหรับพี่เวสป้าจำกัดตัวเองนิดนึงครับพี่เวสป้าครับ
ผมก็จริงๆเป็นนักแต่งเพลง
ครับ
อาชีพเมนหลักผมเลยก็คือเป็นนักแต่งเพลงเป็นเขาเรียกว่าคนสร้างสรรค์
ครับ
อือหือ
ผมก็จะมีความสุขกับการที่จะสร้างเพลงให้คนนู้นคนนี้ร้องแล้วดังอ่ะ
ทำอะไรเยอะแยะเนี่ยส่วนตัวพี่เวสป้าชอบอะไรเป็นพิเศษคะ
ชอบตอนนี้ก็ ชอบทั้งสองอย่างเรื่องทั้งเรื่อง
อืม
ทำงานเบื้องหลัง เบื้องหน้าแล้วก็ทำธุรกิจ
อืม
คือเป็นคน
ทุกอย่างเราจะไม่ทิ้งคือเรามนุษย์จำไว้เลยมนุษย์ทำได้มากกว่าหนึ่งสิ่ง
ครับ
มนุษย์ทำได้เป็น10สิ่งอย่างที่บอกถ้าเรา500%เราจะทำได้5อย่างถ้ามนุษย์คนหนึ่งทำได้1อย่างเราจะทำได้เกิน5อย่าง
อือหือ
เราเคยสัมภาษณ์พี่เวสป้าครั้งหนึ่งพี่เวสป้าก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่ ชอบ crazy คลั่งไคล้มากในส่วนของแว่นตาที่พี่เวสป้าใส่เนี่ยทุกวันนี้ยังคงสะสมแล้วก็ยังคลั่งมันอยู่ไหมครับพี่
อ่า ก็สะสมไปที่ไหนเจอก็ซื้อหมดก็คือ
หรอ
อืม
ขอให้ชอบอะทุกแบบแล้วก็เรามันมีไม่รู้ว่ามันมีความสุขกับการที่เห็นแล้วเอ้ยเผอิญว่าเราได้ทำงานกับเราใส่แว่นตลอดด้วย
ค่ะ
อ๋อ
เห็นว่าล่าสุดไป
ใช่
ถอยแว่นมาใหม่
อ่
อ่
แพง
า
า
มากเหมือนกัน
อันนี้มา
ค่ะ
เออ
จากยุโรปนะฮะ
ยุโรป
เป็นแว่นจากยุโรปอ๋อ
เป็นแว่น น่าเป็นรุ่นที่แบบเมืองไทยมันหาไม่มีก็คือ
ฮะ ครับ
บางรุ่นเนี่ยเขาจะไม่ได้นำเข้ามา
ค่ะ
ฮะ
เราไปเจอเราจะรู้นี่เพราะเราซื้อนู่นนี่แต่จริงๆผมซื้อหมดแหละไม่ว่าแว่นถูกแว่นแพงนะ
ครับ
บางทีเจออันละ50อันละ100ผมชอบผมก็ซื้อ
แล้วมีจริงหรือเปล่าครับอย่างที่บอกว่าพี่เวสป้าเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าอย่างมีเพื่อนพี่หลายคนแล้วก็น้องๆในวงการเนี่ยในตึกเราหลายคนเนี่ยว่าพี่เวสป้าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใคร
อืม ค่ะ
ไม่ชอบสุงสิงกับใครเลย
อ่า
หรือจริงๆแล้วพี่เวสป้าไม่ชอบสุงสิงโลกส่วนตัวสูงหรือไม่สนโลกกันแน่พี่
ฮะ
อืม
หลังก่อนๆเนี่ยเป็นบ่อยหลังๆนี่พยายามจะ
ครับ
ค่ะ
ปรับตัวขึ้นก็เอาไปไหน
ครับ
อืม
กับใครบ้างไปงานปาร์ตี้หรืออะไรบ้าง
อืม
ก่อนๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยอยากไปอะเพราะว่าผมเป็นคนที่เมื่อก่อนเคยเล่นดนตรีมาแล้วผมไม่ชอบไปผับไม่ชอบไปปาร์ตี้อ่ะเพราะว่าเสียงมันดังแล้ว
อ่า
อืม
เราเคยอยู่กับที่เสียงดังๆอย่างเงี้ยถ้าใครเป็นนักดนตรีจะรู้
ค่ะ
อืม
ว่าเราเคยเล่นอยู่เงี้ยเสียงแล้วเราก็จะไม่ชอบปาร์ตี้ไม่ชอบอะไรเท่าไหร่
อืม คือเรารู้สึกอิ่มเอมกับมันละ
ไม่มันหนวกหูแล้วก็มันนู่นนี่นั่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เขาบอกว่าพี่เวสป้าเป็นคนนิ่งมาก
เออ
อือฮึ
เป็นคนนิ่งไม่สนใจเลย
อืม
เราไม่เชื่อหรอกพี่
อ่า
เออ ทำไงได้ไหม เราทดสอบได้ไหมอยากรู้ว่าแบบพี่เวสป้าแบบไม่สนจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยพี่ได้ไหม
อืม
เออพี่โจ้กับเชิญเออเชิญเข้ามาเลย เอ้ยเราทำได้ไหม
เออ คือไม่ว่าจะเกิดเรื่องร้ายอะไรพี่ก็จะ
ทำได้หมดอย่างเงี้ยเหรอคุมได้หมดเหรอ
ใช่ใช่
อยู่เฉยๆเกิดว่ามันเสียหายมากมัน
อืม
เออ
อะไร
ครับ
ทำยังไง
มาก
ครับ
โทษนะพี่
ครับ
อันนี้พี่เพิ่งได้มาครับ
ครับ
เพิ่งได้มาจริงเหรอ
นี่มันเป็นไรครับ
จริงเหรอ
นี่มันเป็นไรครับ
ตาม
ผม
วิตายละ
อ้าว
อันนี้มีเหตุผลอะไรฮะ
<laughs> ก็เขาบอกจะทดสอบเออพี่เวสป้ายังไงอ่ะ
เอาแล้วทำไมพี่หัวเราะอ่ะ คืออะไรอ่ะ
อ่า
มันไม่ใช่ถูกๆนะพี่ยุโรปนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่จริง
เดี๋ยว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  มันมีแว่นรุ่นที่พับได้นะ
เออ
แต่อันนี้มันพับไม่ได้มันหักเอาซูมเข้ามา
อืม
มันหักแล้วอยู่ๆโจ้ก็มาหักของเขา
มีประกันไหมอ่ะ
อืม
เอาหักแล้ว
อันนี้มีประกันไหมอ่ะ
แล้วนี่พี่เพิ่งได้มาจากยุโรปพี่
เพราะว่าอะไรพี่เวส
ไม่คุณผู้ชมเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
อันนี้ไม่ต้องคัดนะอันนี้ไม่
เออไม่ต้อง
อืม
ต้องคัดนะยาวไปเลยนะ
ขัดนะ
อืม
เดี๋ยวคือพี่เวสป้าเนี่ยเป็นคน นิ่ง
อืม
เออ
นิ่งมากจริงๆ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะพิสูจน์ว่าเขานิ่งจริงๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
เขาต้องมีเหตุผลเขาสิที่เขาทำใช่ไหม
เขาก็เขาไม่มีเหตุผลเขาเดินมาหา
เขาเกลียดพี่หรือเปล่า <laughs> วิธีการคิดเออ
แล้วพี่ ไม่โกรธเหรอพี่ซื้อมาพี่ชอบไม่ใช่เหรอพี่ไม่โกรธเหรอ
บ้า น้ำพักน้ำแรงนะพี่
ก็
พี่อยากจะพูดอะไรกับเขาไหมหนูด่าให้ได้นะ
<laughs> วิธีการคิดยังไงอ่ะ
โอ้
โอ้ย
นี่เรายังเสียดาย
คืออย่างนี้ตอนนั้นคอนโดผมไฟไหม้ผมก็ทำงานอยู่ เขาโทรมาคอนโดที่ซื้อไว้ของผมเองแหละที่ซื้อไว้
คอนโดของพี่ผู้จัดการ อ่าเอาของพี่เอ้าเหรอ
อ๋อของพี่เวส
เพราะว่าอยู่คนละห้องแล้วก็เขาก็โทรมาบอกผมว่า คอนโดเฮ้ยคอนโดไฟไหม้นะผมก็บอกเหรอ เออเออเออ
อ้าว
แล้วผมก็เช็ค
ช็อก
แค่เนี้ย
แค่นั้นเองเพราะว่า ถ้ามันไหม้ไปแล้วเนี่ยเราทำอะไรได้ครับถ้าเราโวยวายไปหรือเราตื่นตระหนกตื่นเต้นไปเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปทำอะไรกับมันได้
อ่า ในขณะที่พี่บอกว่าเออเหรอเนี่ยคือพี่ช็อก
มันเป็นเรื่องของ
หรืออะไร
โลกอะครับโลกเนี้ยเกิดอะไรขึ้นก็ได้
ไม่แต่หนูรู้สิ่งที่พี่พูดออกไปคืออ๋อเหรอแต่ในใจพี่อะกระวนกระวายไหมคะ
อ่า
ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยมันเป็นเรื่องของโลกอยู่แล้ว ว่ามันต้องเกิดมีเกิดมีดับมีเสียหายหรืออะไรหรือเนี่ยใครก็แล้วแต่
อ่า
ในชีวิตผมเนี่ย ญาติเพื่อนพี่น้องหรือเอารถอะไรไปชนผมก็จะไม่ตื่นเต้นอะจะมีประกันหรือไม่มีประกันก็เราดูแลจิตใจเขาดีกว่า
ช่วงนี้เราไปฟังเพลงนี้กันดีกว่านะคะเวสป้าอาสยามค่ะกับเพลงเจ้าชู้ก็รู้ตัวค่ะ
อยากเขาจะถามอะไรเนี่ย
พี่ ไม่กล้าเท่าไหร่ พี่เป็นเกย์ไหมคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ไร้สาระมาก จนจริงๆอ่ะผมเคยเดินแล้วจูงมือกันหน้ารามด้วยนะ
ว้ายคุณพระ
จริงๆผมก็ไม่รู้ตัวก็คือเพื่อนที่สนิทกันมากเลยแบบว่า
อ่า
ผู้ชายจูงมือกัน
<laughs> จริงๆ
ขนลุก
บันเทิงมื้อเที่ยง